เบาะนี้นะครับเป็นเบาะระบายความเย็นด้วยครับ Coolmax นี่ครับเห็นไหม นี่ Coolmax ด้วยโอ้โห รถมือเดียวป้ายแดงมาเลยฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมฝาท้ายไฟฟ้าเห็นไหม มาด้วยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโอ้โหโคตรเยอะอ่าโคตรเยอะเลยใครที่ดูจากคลิปผมเดี๋ยวผมลดให้ทันทีเลย สองหมื่น บาท ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปัทโลศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับโอ้โหตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนมาหลังสงกรานต์นะครับผมมีโอกาสได้นำรถนะครับเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นนะครับที่ท่านผู้ชมกำลังมองหาอยู่นะครับเป็น Isuzu นะครับ MU-X นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของ MU-X หนึ่งจุดเก้า ท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างอ่าเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นไงล่ะไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้โปรเจคเตอร์นี่ครับกระจังหน้า เปลี่ยนใหม่เป็นโครเมียม เอาง่ายว่าดุดันแน่นอนนะครับดุดันแน่นอน park sensor มารอบคันนะครับท่านผู้ชมนะน่าหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดละสองจุดสามจุดทั้งหมด park sensor ด้านหน้าทั้งหมดสี่จุดโอ้โห ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ นี่ใสใส ใสๆเลย ผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเห็นสีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องคิดว่ามันจะแก่เลยครับผมบอกเลยว่าสีนี้ดูแลง่ายดายมากนะครับดูแลง่ายดายมากด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก standard นะครับติดกับรถคันนี้มาเลยนะครับติดกับรถมาเลยครับบอกเลยว่าแม็กนี่ครับ ไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับดอกยางนี่เหลือๆลึกๆเลยนะครับท่านผู้ชมยางนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับยางที่ติดกับรถมาเลยนะครับตรงนี้ยางที่ติดรถมาเลยขนาดยางนะครับจะมาด้วยยางสองหกห้านะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็ก standard ขอบยี่สิบเลยโอ้โห ด้านข้างมีอะไรบ้าง บันไดข้างนะครับราวหลังคานะครับนี่เห็นไหม บันไดข้างราวหลังคาคิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์ติดมากับรถเลยเห็นไหมนี่อ่ะ กันรอย MU-X นะครับตรงนี้มือเปิดนะ นี่ครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเห็นไหม รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมบอกเลยว่าแผงประตูนี้กริบเลยนะกริบเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ นี่โหสวยๆเลย อ่าฮะเม็ดอาร์คนะ ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเพราะว่ารถมันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถ สอง ปีสภาพมันไม่ต้องพูดถึงเลย รถมันพร้อมใช้งานอยู่แล้ว รถมันสวยนะ รถมือเดียวป้ายแดงมาเลย เราให้ดูสภาพนะครับ หัวนงหัวน็อตนี่ครับ หัวน็อตบานพงบานพับประตูกรอนประตูต่างๆ นี่ ไม่มีรอยขันแน่นอน นี่ นะฮะแผงประตู สวยนะฮะ โอ้โห มีร่มมาด้วย นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ เม็ดอาร์คนี่ครับเรียงเม็ดทุกจุดนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าระบบดิสเบรกนะครับ เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับท่านผู้ชมนะดิสเบรกสี่ล้อคู่หน้าคู่หลังนะครับ แล้วระบบช่วงล่างจะเป็นระบบคอยโช้คคอยสปริงนะครับ มีปีกนกนะครับอ่าตรงนี้รับแรงกระแทกนะครับ ด้านท้ายฮะด้านท้ายก็เรียบๆเลยครับ มีสปอยเลอร์นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ไฟท้ายนะครับเป็นสองชิ้น ติดกับฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับ ตรงนี้เห็นไหม การปัดน้ำฝนโลโก้ต่างๆ MU-X Isuzu นะครับตัว Ultimate นะครับ ตรงนี้เขาเรียกรุ่น Ultimate อ่าฮะตรงนี้ นี่ครับมีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลัง standard นะครับที่ติดกับรถนะ ไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้ แล้ว park sensor ด้านท้ายมาสองจุด มีตรงนี้สองจุด สี่จุดมีเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ฝาท้ายไฟฟ้าเห็นไหม ออกแบบมานะครับ หรือว่าพัฒนามาท็อปสุดแล้วตัวนี้ท็อปสุดแล้วตรงนี้ เบาะนะครับ เบาะนะครับ มันสามารถพับแฟลตราบได้เลยนะครับ เบาะนี่สามารถพับแฟลตราบได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะฮะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ แฟลตราบแล้ว นี่นะครับ พับแฟลตราบอ่ะฮะ มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เห็นไหม จะคล้ายๆกับปาเจโร่ ด้านท้ายมีอะไรบ้างนี่ เครื่องมือนะครับ ช่วยเหลือยามฉุกเฉิน พวกบล็อกถอดล้อแม่แรงต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ เห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บ ของนะครับตรงนี้ นี่ยางอะไหล่เอาลงตรงนี้นะครับ จะแตกต่างกับ ปาเจโร่ปาเจโร่เขาจะใช้ขันตรงนี้ แต่ Isuzu หรือว่าโตโยต้าจะมีต้องใช้ที่ขันยางอะไหล่ลงตรงนี้นะครับนะ นี่ครับมาดูด้านท้ายครับรถเดิมๆดูกันอย่างไรนะครับ ดูจากหัวน็อตและเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รถมันไม่มีการถอดหรือว่าโดนชนท้ายแน่นอนตรงนี้เห็นไหมสวยๆสวยเลย เห็นไหม ท็อปสุด อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆครบแน่นอนเห็นไหม อ่ามาดูด้านซ้ายอ่า เหมือนเดิมนะครับดิสบงดิสเบรกสี่ลงสี่ล้อเหมือนกันช่วงลงช่วงล่างนี่ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมดีมากเลยนะฮะล้อเลอนี่ยางนี่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ได้ยาว อ่าดู ที่ผมให้ดูเพราะอะไรผมให้ท่านผู้ชมอ่ะดูว่าเฮ้ยสภาพรถที่ผมมีขายอยู่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า ดูกันเลยในแผงก็ต้องแผงประตูนี่สวย เม็ดองเม็ดอาร์คมาเห็นไหมสวยงาม ฮะ บอกเลยว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสองปีนะครับรถมือเดียวนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูรถรอบคันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องนะครับว่าเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับภายในห้องเครื่องเขาจะเป็นอย่างไรจะสวยขนาดไหนเราไปรับชมกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นความใหม่ของรถคันนี้ไหมเห็นไหม หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตฝาโปรงหน้าน็อตแก้มต่างๆนะครับคานหน้าซ้ายขวาเนี่ยคานเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกเลยว่า เอาไงว่ารถคันนี้มันน้องป้ายแดงเลย หรือคิดในทางที่ดีเลยรถ test drive เลยผมบอกเลยว่ารถคันนี้เหมือนรถที่ทดลองขับในศูนย์บริการนะครับท่านผู้ชมนะมันวิ่งน้อยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมบอกเลยว่านะใครที่กำลังมองหา ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยผมบอกเลยนะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับมาด้วยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโอ้โห โคตรเยอะอ่าโคตรเยอะเลยเอาง่ายว่าปาเจโร่ สองพันสี่ นะครับมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าแต่คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แต่มาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าผมบอกเลยว่าแรงม้าเยอะกว่าปาเจโร่นะครับแล้วก็แรงกว่าปาเจโร่แน่นอนแล้วก็ประหยัดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหา หนึ่งจุดเก้า อยู่นะครับแนะนำคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูในห้องโดยสารว่าเปิดประตูมาแล้วนะครับภายในห้องโดยสารนะจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วมันมันเห็น option อะไรบ้างไปดูกันเลยไปครับท่านผู้ชมผมเปิดประตูมาแล้วนะครับเห็นภายในห้องโดยสารของ MU-X คันนี้นะครับผมบอกเลยว่า หรูหรามากเลยครับท่านผู้ชมหรูหรามากเลยนะภายในของเขาบอกเลยเป็น two-tone นะครับ สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลบอกเลยโอ้โห สุดยอดนะท่านผู้ชมสุดยอดเลย บอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะอันเนี้ยท่านผู้ชมเห็นนะเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะนี้นะครับเป็นเบาะคล้ายกับระบายความเย็นด้วยครับ Coolmax นี่ครับเห็นไหม นี่ Coolmax ด้วยโอ้โห ท็อปสุดๆเข้ามาแล้วแล้วผมบอกเลยนะเห็นไหมเนี่ย ผมเข้ามานั่งแล้วเบาะนี่แน่นๆเลยแน่นๆเลยไหมแน่นๆไม่ยุบไม่ย้วยนะครับดีอ่ะวิสัยทัศน์ต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าไม่ติดขัดอะไรเลยอ่าไม่ติดขัดเลยแล้วผมเห็นนะออปชั่นต่างๆของรถคันนี้นะครับระบบนะครับเป็นระบบ keyless push start นะครับตรงนี้อ่ามีอะไรบ้างมีล็อกรถปลดรถเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับเห็นไหมตรงนี้กุญแจก็เฟียวฟ้าวแล้วสวย นี่เห็นไหม พวงมาลัยนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมพวงมาลัยออกแบบมาดูสปอร์ตมากเป็นพวงมาลัยสามก้านสามก้านเลยเห็นไหม multifunction ได้ cruise control ได้นะครับตรงนี้ มี paddle shift มาให้เป็นไงล่ะครับอ่าเราไม่ต้องใช้มือไปเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้เราเปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยได้เลยเห็นไหมผมบอกเลยว่ามันครบครันมันครบครันมากเลยตรงนี้ระบบไฟนะครับก็เปิดปิด ออโต้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเนี่ยผมแค่บิดก้านสวิตช์ไฟไปตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปที่มืดนะครับไฟมันก็สว่างหรือว่าติดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า rain sensor นะครับจับความแรงของฝนก้านปัดน้ำฝนมันก็จะทำงานขึ้นมาเองนะตรงนี้โอ้โหผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาจะใช้งานมาแล้วนะครับแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่า Isuzu รับประกันนะครับเหมือนกันทุกรุ่นนะครับห้าปีแสนโลเหมือนกันทุกรุ่นนะครับตรงนี้อันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสองปีแล้วอ่ารถสองปีแล้วยังเหลือ warranty จากศูนย์ Isuzu อีกสามปีแล้วก็เหลืออีกประมาณ เกือบ แปดหมื่น โลนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกแปดประมาณ แปดหมื่น โลเลยตรงนี้การรับประกันจากศูนย์ Isuzu นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม สิ่งอำนวยความสะดวกเห็นไหมนี่มากลางเลยเป็นไงหน้าจอทัชสกรีนเก้านิ้วเป็นไงล่ะใหญ่มาก นี่หน้าจอนี้มีอะไรบ้างก็มีเป็นพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับนี่รองรับ Navigator โอ้โหครบครันนะครับนี่รู้สึกว่าจะเชื่อมต่อกับอ่า Apple CarPlay ได้ด้วยอ่า Apple CarPlay ได้ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมอย่างเงี้ยจอใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาสามารถเล่นแผ่นดิสได้แต่แผ่นดิสเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าเขาทำออกมา นี่นี่นี่เห็นไหม เขาเก็บ อืมเก็บงานได้เนียนมากตรงนี้มีสามารถเล่น ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ดิสต่างๆได้นะครับตรงนี้โอ้ไงล่ะโอ้โห ระบบแอร์นะ เป็นแอร์ออโต้เห็นไหมท่านผู้ชมนะอืมออกแบบมาได้ล้ำยุคทันสมัยมากแอร์นี่จะเป็น dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยตรงนี้เห็นไหมโอ้โหสิ่งอำนวยความสะดวกนี่เห็นไหมพนักเท้าแขน ช่องเก็บของมีมาให้นะครับ ที่วางแก้วนะครับตรงนี้โอ้โห นี่ระบบ safety นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ safety นะครับมีทั้งหมดนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag มีทั้งหมดสิบจุดอ่าสิบจุดเลยนี่ระบบเบรกมือนี่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วไม่ใช่ manual เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ ที่วางแก้ว อ่าเพิ่มเอามา ออกแบบหรือว่าดีไซน์มาได้ลงตัวมากๆ แผงประตูเห็นไหม สีน้ำตาลตัดกับสีดำโอ้โห สวยงามบอกเลยว่าหรูหรามากนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับตรงฝาครอบสวิตช์กระจกก็เป็นคาร์บอนตรงนี้โอ้โห ผมบอกเลยครับท่านผู้ชม ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนี่เห็นไหมผ้าหลังคานี่ กริบเลย กริบเลยไม่เป็นขุยแน่นอนนะครับไม่เป็นขุยม่านบังแดดนะครับผมบอกเลยว่ามีกระจกมีไฟซ้ายขวาเลย นะ ออกแบบมาโหดีไซน์มานี่ได้ลงตัวจริงๆเลยนี่นะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีสวิตช์นะครับอ่าเปิดแอร์หลังตรงนี้จะมีเปิดสวิตช์แอร์หลังเห็นไหมตรงนี้แล้วก็นี่จะเป็นเปิดฝาท้ายนะครับ จากในรถตรงนี้อ่าฮะผมบอกเลยว่ากระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแน่นอน นะเพราะมันตัวท็อปสุดแล้วผมบอกเลยตรงนี้ ระบบ safety ต่างๆก็นะครับ central lock มีนะครับตรงนี้นะตัวถังเป็นตัวถังนิรภัยอยู่แล้วนะครับตัวนี้เพราะว่าเขาออกแบบมา ให้ safety ของผู้โดยสารภายใน รถนะครับดูจากอะไรนี่ เอส อาร์ เอส Airbag ทั้งหมดสิบลูกนี่อ่า ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนป่ะเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่าว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรป่ะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับผมบอกเลยว่าสบายสุดๆนะครับ ออปชั่นออปชั่นนะครับมาเต็มนะครับ นี่เห็นไหม มันเป็นรถ ครอบครัว พี พี วี แอร์ทั้งหมดสามแถวหนึ่งคอนโซลหน้าสองแถวที่สองแถวที่สามมีมาครบ โอ้โห มันช่างดีอะไรอย่างนี้เห็นไหม สิ่งอำนวยความสะดวกนี่เห็นไหม ตรงนี้เบาะนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง ตรงนี้มันจะขึ้นจาก บางคนว่าเอ้ยมัน นี่ครับนี่ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะ พนักเท้าแขนนะครับ แล้วก็พวก นี่ ที่วางแก้วนะครับมีมาครบเลย อันนี้ก็มีที่แขวนของนะครับ ช่อง เก็บเอกสารนะครับตรงนี้ที่สำคัญนะครับแปลงจากไฟรถนะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ด้วยเห็นไหม อ่านะ แปลงไฟรถเป็นไฟบ้านได้เลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีอ่าช่องเสียบอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เห็นไหม ครบเลยบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่า ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า เนี่ยตัวนี้ครับโฉมใหม่เนี่ยโฉมปัจจุบันเนี่ยมันออกมาสามรุ่นนะครับจะมีตัว Active นะครับอ่าเป็นตัวเริ่มต้นตัวที่สองจะเป็นตัว Elegant นะครับตัวที่สามเป็นตัว Ultimate คือตัว ท็อปสุดคือคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัว Ultimate ท็อปสุดนะตรงนี้เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้ว จุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถแล้วเราก็ไปฟังราคากันว่าเปิดตัวเท่าไหร่วันนี้ผมมาขายเท่าไหร่เราไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่าไปครับท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถนะครับเราต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับแล้วเราก็มาจัดสรีระตรงพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพวงมาลัยมันสามารถขึ้นลงได้นะครับตรงนี้เข้าออกได้นะครับเห็นไหมตรงนี้อ่าผมจะอยู่ในลักษณะนี้เราก็ล็อกพวงมาลัยให้แน่นนะครับ เราทดลองขับรถเลยนี่ท่านผู้ชมฮะ กล้องมองหลัง ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ไปทดลองขับเลย รถปีใหม่ๆนะครับผมบอกเลยว่า มันน่าใช้งานนะครับซื้อไปนะครับไม่ต้องกลัวที่จะ ต้องไปซ่อมไม่ต้องกลัวเลย รถปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถสองปีเองนะครับผมบอกเลยว่า ใช้ได้ยาวนะครับใช้ได้ยาวๆเลย ประหยัดกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โห เหยียบนี่ติดเท้าเลยครับท่านผู้ชมติดเท้าเลย ผมสรุปให้ง่ายๆเลยรถคันนี้นะเครื่องเกียร์นะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับสภาพโดยรวมๆของรถคันนี้ครับบอดี้คันนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนป้ายแดงไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงมาซื้อรถมือสองดีกว่า เราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอารถ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาขายเท่าไหร่ เราไปฟังราคากันเลยดีกว่าไป เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วทดลองขับรถแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เหมือนป้ายแดงเลยเรามาฟังราคาดีกว่านะครับว่าเปิดตัว ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดตัวที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำว่า หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม แต่รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมเอามาขายในราคาแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ แต่แต่ยังไม่พอเท่านั้นใครที่ดูจากคลิปผมนะครับใครที่ดูจากคลิปผมเดี๋ยวผมลดให้ทันทีเลย สองหมื่น บาทเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผมบอกเลยได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานแน่นอนผมบอกเลยว่าใครไม่ออกรถกับผมตอนนี้นะดอกเบี้ยถูกสุดๆเลย สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี สองจุดเก้าเก้า ห้า ปี สามจุดแปดเก้า หก ปี สี่จุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนะครับอ่าท่านผู้ชมอยากได้เงื่อนไขอะไรนะครับอยากได้ดอกเบี้ยถูกอยากขับรถฟรีสามเดือนกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด โทรมาหาเซลล์อาร์ตนะครับว่าอยากจะซื้อรถคันนี้เดี๋ยวเซลล์อาร์ตบริการถึงที่ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับคอยดูว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.